เอาเบิดจากฟังล่ำแล้วมาฟังพิณซ้ำเติมไงมันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำบ่อไส้บ้านพี่น้อง นี่คือว่าเป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมเสียงพิณเสียงแคนครับพี่น้องครับเป็นว่าศิลปะภาคพื้นหมอลำคูหมอลำกร
เมืองอุบลนี่ได้ฉายาอย่างหนึ่งว่าเป็นเมืองพิณเด้
แม่นครับ
โดยจุดกำเนิดคำนี้โดยคุณพ่อทองใส ทับถนน
ต้นตำรับถือว่าเป็นต้นตำรับพิณสองสายของจังหวัดอุบล
ศิลปินมรดกอีสาน
ครับผม เมื่อนี้ได้รับการถ่ายทอดจากอาจารย์อาคมทับถนนนะครับถือว่าเป็น ครูบาอาจารย์นะครับท่านหนึ่ง
สวดในเพื่อนเนี่ยครับ ฟังเสียงพิณเด้อ
เอาฟังจังหวัดเตยมันม้วนครับพี่น้องครับ สดสดนะครับพี่น้องครับผมจบลงไปเป็นการเต้ยนะครับจากอาจารย์อาคมทับถนนครับ
โอ้นัดกันกลางอากาศอีหลีเนาะ
ครับผมของแท้เมืองอุบลครับพี่น้องครับของแท้